สวัสดีครับก็กลับมาพบกับพี่อีกครั้งนะครับในเกม Zombie Frontier 4 นะครับวันนี้ก็จะมาทำการเล่นในส่วนของด่าน Defense Stage นะครับด่านที่ 15 กันนะครับวันนี้เราก็ได้ชิ้นส่วน S กับเขาสักทีนะ หลังจากแม่งดองมานาน ดองเน่ากันเลยทีเดียว โอ้แม่งทำปากหวอมาก มึงผีจูออนบอกวะเนี่ย <laughs> เย้เค ซ้ายขวาหน้าหลัง A B Select Start ไม่ใช่ละ เฮ้ยโอ้โหใครมาเยี่ยมเยือนเดี๋ยว มาซ้ายขวาเลยนะ ยิงเข้าหน้าเลย มาเวฟ4เฮ้ยใครมาเยี่ยมเดี๋ยว มาไม่ถามสุขภาพกูสักคำเลยนะเนี่ย มันระเบิดไปซะไป โอเคครับ ก็ผ่านไปแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็ได้ชิ้นส่วน S มาอีกหนึ่งชิ้นนะครับ เนี่ยอะไรวะเนี่ย อะไรของมึงเนี่ย จะให้กูมาทำเพื่อ ก็จบไปแล้วนะครับ กับการผ่าน Defense Stage นะครับ ด่านที่ 15 นะครับ เป็นไงครับ ถ้าปืนมาดีก็ผ่านได้ไม่ยากนะ ก็ต้องสู้ๆกันไปครับ ก็ซึ่งถ้าใครชอบคลิปนี้ก็สามารถกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจพี่ได้นะครับ จะได้เป็นกำลังใจให้พี่ทำคลิปใหม่ๆมาครับ ส่วนถ้าใครอยากให้พี่ทำบทสรุปเกมอะไรใหม่ๆ ก็สามารถคอมเมนต์มาที่ด้านล่างคลิปนี้ได้นะครับ พี่ก็เข้ามาอ่านไประยะระยะอยู่แล้วครับ ยังไงถ้าชอบก็สามารถติดตามกันได้นะครับ ขอบคุณครับ